ค่ะสวัสดีค่ะ FC ของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้คุณแม่มีกระโปรงผ้าไหมมือสองค่ะ กระโปรงต่อชั้นขนมชั้นค่ะ หมายเลขสองนะคะ สวยงามมากค่ะ เลือดหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ ย้วยค่ะ ไม่เป็นสุ่มพลิ้วค่ะ เบานิ่มสบายค่ะพลิ้วมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ ช่วงนี้ขายของเงียบมากค่ะทำอะไรก็ตึงตัวกันไปหมดนะคะ คุณแม่ขายไม่แพงค่ะ ค่ะ คุณแม่ขายพอหยิบพอจับเป็นราคาส่งได้นะคะ ราคานี้ค่ะ ลูกค้าจะรับไปขายก็ได้ค่ะ เขาขายอยู่ที่นี้เขาขายแปดแปดร้อยค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะจับกลีบสิบเอ็ดกลีบรอบค่ะ ถ้าไม่ตีกลีบรอบมันจะเป็นสุ่มนะคะสวยพลิ้วมากค่ะ
อืมกินเลย เจ้
ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ
ยนอนหน่อยยังมาเนี่ย มันยิ้มคุยเลย
ค่ะ
นอนหน่อยยังมาเนี่ยนี่ตุ้ยหนังนี่
ค่ะสวยนะคะ มีแต่ผ้าไหมมัดหมี่นะคะ
ตุ้ยหนัง ตุ้ยหนังเนี่ยนี่
ค่ะตัวชั้นนี่ก็มัดหมี่ค่ะ ค่ะ คนไหนค่ะขนมชั้นค่ะ ต่อชั้นสวยงามมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นกระโปรงขนมชั้นค่ะ ผืนนี้ก็ห้าร้อยบาทค่ะ เอวยืดค่ะ ยืดถึงสามสองค่ะสามสองสามสามค่ะ
เตยเตยเตย
คนไหนที่ผอมก็ทรงตัวลงนะคะ
เตยเตยเตย
ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ
เตยเตย
ค่ะนิ่มค่ะ ผิวใส่สบายค่ะ
เตยเตยเตย
ค่ะความยาวอยู่ที่สามสามสามสี่ค่ะ
เตยเตยเตย
ค่ะไม่ลอยนะคะ
เตยเตย
สามห้าค่ะ
เฮ้ย
ค่ะ คุณแม่ดูแลค่ะสามห้าค่ะ
ไม่รู้สึก
ความยาวสามห้าค่ะ ค่ะ คนเตี้ยเราก็ถอดออกชั้นหนึ่งก็ได้ค่ะ ถ้าเราตัวเตี้ยนะคะ
นอนหน่อยกันเลยตบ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 
ค่ะมันเอาออกชั้นหนึ่งได้ค่ะ ค่ะ ขนมชั้นค่ะสวยมากค่ะ
มันมันเปลี่ยนมันเบิ่งแล้วเราผมยากเลย
ค่ะ หมายเลขสิบสองค่ะสวยค่ะ
โอ้โหเห็น
เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะเหมาเอาไปแบ่งลูกแบ่งหลานด้วยค่ะ
แล้วลูกเป็นย่าง
ค่ะ นี่ก็แบบสีแบบคนแก่ชอบนุ่งก็แบบสีแบบมันเขาช่างเขาจะทำแบบสีสดบ้างแล้วก็สีแบบนูดบ้างค่ะ ค่ะ เป็นสีอันนี้ค่ะ ออกโทนสีแบบ ค่ะ โทนสีธรรมชาติค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ สวยมากค่ะ กระโปรงขนมชั้นต่อชั้นค่ะ ค่ะนิ่มค่ะ พริ้วใส่สบายค่ะ หมายเลขสี่นะคะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ หมายเลขสี่ค่ะ ค่ะไม่มีภาพผูภาพเปื่อยเอามาทำนะคะ ไม่เก่ามากค่ะ คุณแม่ก็ต้องระวังค่ะบอกช่างค่ะ ตัวไหนที่มีตำหนิขาดคือกรรไกรตัดออกไปเลยค่ะ ค่ะทำดีค่ะ เราจะ จะทำแต่สิ่งดีๆค่ะ เพราะว่าค่ะ ถึงว่าราคาสี่ห้าร้อยก็เป็น ค่ะ เป็นทรัพย์สินของเรามีค่าเหมือนกันค่ะ ทรัพย์สินสี่ร้อยห้าร้อยก็มีค่านะคะ ค่ะท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากได้ค่ะ ค่ะราชการทุกหน่วยงานใส่ไปค่ะไปราชการก็สวยค่ะ คนหุ่นสวยๆเลิศหรูดูเด่นมากค่ะพริ้วมากใส่สบายนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ คุณแม่ขายแบบราคาแบบย่อมเยาเลยค่ะผืนนี้ก็หมายเลขแปดค่ะ
เดี๋ยวมันออกแบบมาตอนข้างหลัง
ออกโทนเขียวนะคะ สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ
โอ้ผมแบบข้างหลัง
ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ
เก็บกี่ต้นนะ
สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ความยาวสามห้าสามหกค่ะ ไม่ลอยนะคะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะกระโปรงขนมชั้นค่ะ สวยมากค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ ใส่พลิ้วค่ะนิ่มสบายค่ะ ค่ะท่านไหนจะรับไปต่อยอดได้ค่ะ ค่ะกระโปรงห้าร้อยบาทค่ะ กระโปรงขนมชั้นนะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะห้าร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบค่ะ ท่านชอบหมายเลขไหนก็โทรบอกคุณแม่ค่ะทักบอกคุณแม่เข้ามานะคะ นี่ค่ะยืดค่ะ เอวยืดค่ะ รอบเอวยืดค่ะ สวยค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ สวยตลอดการงามตลอดปีนะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะกระโปรงขนมชั้นค่ะ ค่ะสวยค่ะ อันนี้หมายเลขสิบสามนะคะ ค่ะขนมชั้นค่ะ หมายเลขสิบสามค่ะ กระโปรงต่อชั้นค่ะ จับกลีบค่ะสิบเอ็ดกลีบนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ นิ่มค่ะ ใส่สบายนิ่มพริ้วนะคะ ค่ะสวยมากค่ะ ท่านชอบรหัสไหนก็โทรบอกคุณแม่เข้ามาค่ะ ความยาวสามสี่สามห้าค่ะ ค่ะไม่ลอยค่ะ คนตัวสูงก็ใส่ไม่ลอยนะคะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ ใส่ไปข้าราชการใส่ไปทำงานก็สวยค่ะพริ้วค่ะนิ่มสบายค่ะ ค่ะหมายเลขเจ็ดออกโทนสีส้มนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ไอ้ห้าร้อยบาทพูดผิดขออภัยค่ะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ใส่สบายพริ้วค่ะมันนิ่มค่ะ ผ้ามือสองนิ่มมากค่ะ ค่ะไม่มีตำหนินะคะ เอาแต่ส่วนดีๆมาทำให้ลูกค้าค่ะ ตัวไหนที่มันขาดเราก็พยายามช่างค่ะ ตัดออกไปเลยค่ะ ตัดออกไปเลยนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ สวยมากค่ะ นิ่มค่ะ ผิวใส่สบาย ใส่ออกบุญออกงานก็เลือดหรูดูเด่นนะคะ ค่ะสีอิฐนะคะ สวยมากค่ะ ออกโทนสีส้มอ่อนๆนุดๆนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ